ใกล้จะถึงเต็มทีแล้วค่ะ ก็ทางฝั่งซ้ายมือของเรานะคะ เป็นเกาะพะงันค่ะ ฝั่งขวามือนี่ก็สมุย คือทีแรกยังคิดว่าอยู่ในทะเลเนี่ยเราจะ ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต แต่ทีนี้ว่าเราค่อนข้างอยู่ใกล้ฝั่งใกล้เกาะอย่างเงี้ยก็ยังมีอินเทอร์เน็ตใช้อยู่ค่ะ เมื่อวานนี้เห็นเขาเปิดน้ำในสไลเดอร์นะคะ แต่ว่ายังไม่มีคนเล่นก็เป็นเพราะว่าเขาจะเปิดให้เล่นเป็นเวลาค่ะ ก็มาเล่นได้ น่าจะเช้าถึงเที่ยงก็เห็นมีคนลงไปเล่นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถ้าจะเล่นสไลเดอร์นะ ต้องตัวสูงประมาณหนึ่ง นะก็ถึงจะเล่นได้ แล้วที่นี่เขาไม่มี lifeguard นะคะ ก็ผู้ใหญ่ต้องช่วยดูแลเด็กๆด้วยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นสระ สำหรับเด็กนะคะ ก็เล่นน้ำเย็นๆ สายแล้วนะคะ คนก็ยังไม่เยอะเลย แสดงว่า ผู้โดยสารอาจจะไม่ แน่นเต็ม เราใกล้จะถึงสมุยแล้วนะคะ ตอนนี้ทางเรือลำใหญ่ก็เตรียมเอาเรือเล็ก ที่ว่าจะพาเข้าฝั่งนะคะ เตรียมออกไป คือที่สมุยเนี่ยเขายังไม่มีท่าเทียบเรือสำหรับเรือสำราญนะคะ ก็เลยว่าต้องจอดห่างออกไปแล้วก็ ใช้เรือลำเล็กไปส่งผู้โดยสารขึ้นฝั่ง อันนี้เรามองจากหน้าต่างห้องพอดีเลยเนี่ยเรืออยู่ใต้ห้องเราเนี่ยค่ะ คือถ้าจะไปเที่ยว ก็อาจจะต้องรอเป็นรอบๆไปนะคะ เพราะว่าเขาก็คงไม่ใช่ว่า วิ่งเข้าวิ่งออกแบบแท็กซี่อะค่ะ เนี่ยค่ะก็ เดี๋ยวก็เนี่ยเตรียมปล่อยเรือลงไปในน้ำ ตอนนี้เรือวิ่งช้าลงแล้วนะคะ เพราะก่อนหน้านี้มาเนี่ยทำความเร็วไว้เยอะเลย สำหรับคนที่จะขึ้นฝั่งนะคะ ก็มีทั้งที่ว่าซื้อทัวร์จากบนเรือ ก็ เขาก็จะมีราคาว่าถ้าทัวร์ ไปอย่างนี้จะราคาเท่าไหร่ แล้วก็ถ้าเราไม่ซื้อทัวร์กับทางเรืออยากจะไปเที่ยวเองก็ได้เช่นกันค่ะ แล้วก็จะมีกำหนดเวลาว่าเราจะต้องกลับถึงเรือภายในกี่โมง ถ้าเรามาถึงสาย เขาก็จะไม่รอนะคะ เขาออกไปเลยค่ะ ตอนนี้เรือหยุดวิ่งแล้วนะคะ เขาคงจะหมุนใบพัด เพื่อให้ เหมือนกับการเคลื่อนที่หยุดลง ก็ดูน้ำเปลี่ยนสีเลย จากเมื่อกี้เป็นสีฟ้าครามอยู่ตอนนี้เหมือนกับกวนดินให้มันลอยขึ้นมา แล้วก็คงจะมองเห็นเรือ น่าจะเรือประมงกันนะคะ ก็แล่นผ่านไป เมื่อกี้มีประกาศน่าจะเรียกพวกที่ซื้อทัวร์กับเรือเนี่ยให้ไปเตรียมตัวได้แล้ว ส่วนคนที่จะไปเที่ยวเองนี่ก็ต้องรอให้ กลุ่มที่เขาซื้อทัวร์ไปกันก่อน ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเอาเรือเล็กลงกี่ลำค่ะ ตอนนี้เรือเขาก็ยื่นคาน ออกไปไกลก็คงเตรียมจะปล่อยเรือลำเล็กเนี่ยลงไปถึงน้ำนะคะ เมื่อกี้มีเจ้าหน้าที่เขาขึ้นมาเตรียม น่ะหย่อนเรือลงน้ำแล้วค่ะ เรือถึงน้ำแล้ว ก็เดี๋ยวก็คงจะปลดเอาสายเคเบิลที่โยงเอาไว้กับเรือเนี่ยออก พอดีว่าห้องเราอยู่ทางฝั่งนี้นะคะ ก็มองเห็น เกาะ เนี่ยตรงข้างหน้าเราเนี่ยก็คือหมู่เกาะอ่างทองค่ะ ทีนี้ว่าสมุยน่าจะอยู่ทางฝั่งซ้ายของเรา เราก็เลยมองไม่เห็น เรือ ลำน้อยลงน้ำ ใช่ ก็ปลดสายเคเบิลออกแล้ว แล้วเรือจะไปทางไหนต่อละเอ่ย มีคนขับถอยออกไปนะคะ เดี๋ยวถ้าเราจะ เข้าไปใน ตัวเกาะสมุยเนี่ย ก็คงต้องดูอีกทีว่าเขามีเรือรอบกี่โมงบ้างนะคะ ทีนี้ ลำที่อยู่ใต้ หน้าต่างห้องเราเนี่ยเขา ออกไปแล้ว ทีนี้ก็เขาก็มาเคลื่อนลำที่อยู่ถัดออกไปอีกทีนึง ได้เวลามื้อกลางวันอีกแล้วค่ะ ก่อนที่เราจะไปเที่ยวเติมพลังก่อนนะคะ มีทั้งอาหารขนม น้ำ กินพร้อมกับวิวทะเล สมุยอยู่ข้างหน้าลิบๆแล้วค่ะ ค่ะ คือถ้า มารอเรือ เล็กเพื่อจะขึ้นฝั่งนะคะ ก็เขาให้มารอที่เนี่ยค่ะ โรงละครโซเดียก ซึ่งในนี้ก็ไว้ดูโชว์เวลามีการแสดงตอนกลางคืนนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องรอนานแค่ไหน เดี๋ยวดูนาฬิกาแป๊บว่าตอนนี้กี่โมง ตอนนี้เท่าไหร่เนาะ กี่โมง เท่าไหร่ บ่าย เกือบบ่ายโมงแล้วค่ะ อีกแป๊บหนึ่ง ก็ไม่น่าจะช้าเนาะ ค่ะนั่งรออยู่ในโรงละครประมาณสัก 5-6 นาทีอะค่ะ ก็ได้คิวไปขึ้นเรือแล้วค่ะ ค่ะ ก็ขึ้นมาบนเรือแล้วนะคะ ก็ โล่งๆค่ะ มีที่ว่านั่ง อ๋อ ก็ ไม่ดูแล้วไม่ใช่เรือที่เมื่อกี้เราดูมาจากระเบียงห้องนอนนะคะ ก็เป็นเรือ ที่ว่ารับนักท่องเที่ยว ลำใหญ่ค่ะ ลงได้ น่าจะเกิน100ถ้าเป็นเรือสีส้มอย่างนั้นนะคะ อันนั้นคือจะเป็นเรือที่ว่าเกาะมากับเรือใหญ่ของเรา แต่เรือที่เรานั่งเนี่ยไม่ใช่เรือ น่าจะเป็นเรือจ้างมา เพราะเรือลำหนึ่งขนาดเป็นเรือกระป๋องนี่ไม่น่าจะลงได้เยอะนะคะ ก็อย่างมากก็น่าจะสัก 30-40 คนไม่เกินนั้น ไม่รู้ว่ามุ่งหน้าไปทางท่าตรงนั้นหรือเปล่านะคะ ก็เพราะว่าเห็นท่าอยู่ฝั่งนู้น นั่นนะก็จะมีเรือที่ จะมารอรับคนต่อไป เรืออยู่ไกลลิบๆตรงนู้นนะคะ ก็ใช้เวลา เดินทางมาประมาณ 15 นาทีก็มาถึงฝั่งค่ะ ตรงนี้ก็เป็นท่าจอดเรือ เดี๋ยวขากลับก็มาขึ้นแถวนี้ค่ะ นี่ค่ะเราขึ้น ฝั่งมาแล้วนะคะ ก็มองเห็นเรือ Star Voyage เนี่ยอยู่ไกลลิบๆก็น่าจะห่างไปประมาณสัก 4-5 กิโลได้ค่ะ คือเขาก็คงไม่ได้เข้ามาใกล้กว่านี้แล้วล่ะ แล้วเรือที่กำลังแล่นเข้ามาเนี่ยเห็นตัวเลขหมายเลข4นี่ก็เป็นเรือเฟอร์รี่ค่ะ เรือสีทราน ส่วนเรือสีส้มนี่ก็เป็นเรือเล็กที่มาจาก เรือ Star Voyager โอ้ Star Voyage ค่ะ แล้วก็คิดว่าเราจะมาเดินเล่นแถวริม เกาะเนี่ยนะคะ แต่ดูแล้วสงสัยคงไม่ได้ไปไหนไกล เพราะแถวนี้ไม่ค่อยมีอะไรเลยค่ะ บริเวณหาดหน้าทอนนี่ก็คือมีแต่เป็นท่าเรือ นะคะ ก็คือมีเรือมาจอดแล้ว ถ้าอยากเข้าเมืองไปเขาก็ให้ขึ้น มีรถแท็กซี่ ค่ะให้บริการ ก็แล้วแต่นะคะ แล้วเราก็เดินอยู่แถวๆนี้ไม่ไปไหนไกลแล้วค่ะ นึกว่าจะมี ร้านช้อปปิ้งของ tourist หรืออะไรก็ไม่เห็นเนาะ ค่ะเรา เดินเที่ยวมา ได้หน่อยนึงนะคะ ตรงนี้ไปเป็น ทางเข้าท่าเรือเฟอร์รี่ของบริษัทสีทานค่ะ ก็เนี่ยเดินไปดูซิว่ามีอะไรบ้าง รถ พอเรือเข้าฝั่งทีนึงใช่ไหมก็จะมี เนี่ยออกมากันเยอะแยะเลยนะคะ ผู้โดยสาร ที่มากับรถ แล้วก็คือ ขนทั้งคนขนทั้งรถเนี่ยค่ะ อันนี้ก็สำหรับคนที่จะลงเรือนะคะ ก็ ขับรถมารอต่อคิวค่ะ ลงเฟอร์รี่ ลงเรือมาก็มาต่อรถสองแถวก็มีรถ ตู้ก็มีนะคะ เข้าไป ในตัวเมือง ก็ เนี่ยค่ะเขาก็มีว่า เรือที่จะไปดอนสักก็สุราษฎร์นะคะ ก็นี่ลงเรือได้ ค่ะก็ พวกรีสอร์ทอะไรนี่เขาก็กระจายตัวอยู่ทั่วเกาะสมุยนะคะ นี่เราก็ดูวิว ริมหาดหน้าทอนไป ลงจากเรือมาเดินเที่ยวได้สักชั่วโมงกว่านะที่สมุย คือพอ ไม่มีฝนก็มีแต่แดดล้วนๆเลยค่ะ ร้อนเหลือเหงื่อไหล เที่ยว1 ชั่วโมงนี่คือเดินจนกระทั่งว่า เพลีย ไม่ไหวแล้วขอไปกลับไปพักที่เรือก่อนดีกว่านะคะ ตอนนี้ บ่าย 2:34ค่ะ ดูซิว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนกับเรือ บ๊ายบายเกาะสมุยนะคะ มีโอกาสจะแวะกลับมาใหม่ จะไปเที่ยวตรงอื่นด้วย ตอนนี้เวลามี พอมีไม่เยอะมาก แล้วก็สู้ร้อนไม่ไหวจริงๆค่ะ เลยต้องเอาแค่นี้ก่อนเนาะ ก็เรือเฟอร์รี่นี่เขาก็เข้าๆออกๆทั้งวันนะคะ มาถี่มากเลย ตอนนี้ลำหนึ่งยังค้างอยู่ที่ท่า อันนั้น4 พาน 5นี่ก็เลยต้องรอก่อน รออีกแป๊บเดี๋ยวถึงให้เรืออีกลำออกแล้วค่อยเข้า ก็ให้ดูเรือของเราชัดๆนะคะ ยังอยู่ไปห่างเลย ก็คือ ฝั่งที่เราใช้ขึ้นลงนั้นเป็นคนละฝั่งกับที่เราพักนะคะ กว่าจะมาถึงใช้เวลาประมาณ 15 นาทีนะคะ ก็ เนี่ยเดี๋ยวขึ้นไปพักบนเรือดีกว่าอากาศร้อนๆ หาน้ำเย็นๆดื่ม ก็เรือก็จะมาจอดเทียบ เรือลำเล็กนะคะ มาจอดเทียบท่า เทียบกับเรือลำใหญ่ แล้วเดี๋ยวว่า จะ ให้คนลงและผู้โดยสารที่รออยู่เนี่ยก็จะขึ้น เรือเล็กนี้กลับมาที่ท่าค่ะ มื้อนี้ทานปลาค่ะ ทั้งเนื้อสีขาวแล้วก็สีส้ม มีผักด้วยแน่นอนขาดไม่ได้นะคะ
ผลไม้
แล้วก็ ผลไม้เต็มจาน อันนี้ เป็นกำลังใจเล็กน้อย ว่าเรื่องกินขนมสักหน่อยน้ำตาลวันละนิดจิตแจ่มใสค่ะ
เบเกอรี่
เล็กๆน้อยๆยามเย็นที่สมุยนะคะ มองไปไกลๆบนภูเขานะ เห็นรุ้งด้วยแสดงว่าแถวนั้นต้องมีฝนตกค่ะ แต่ดูฟ้านี่ก็ เมฆก็ไม่ดูแล้วไม่หนามากนะคะ เมฆดำๆ แต่ว่า ถ้ามีฝนตกสักหน่อยก็คงดีแล้วกันเพราะอากาศร้อนเหลือเกิน มีเรือ เล็กถ้าจะเข้ามาจอด พานักท่องเที่ยวกลับมาจากไปเที่ยวสมุย จวนแล้วค่ะจนได้เวลาที่ กำหนดหมดเขตว่าจะต้องมาถึงเรือนะคะ เดี๋ยวขอโทษเดี๋ยวดูซิแป๊บหนึ่งตอนนี้กี่โมง เกือบ6 โมงแล้วค่ะ 5:50กว่าแล้ว โอเค เราก็อิ่มข้าวเย็นแล้วด้วย เดี๋ยวไปพักผ่อนก่อนดีกว่านะคะ เย็นแล้วนะคะก็ อีกสัก พักใหญ่เนี่ย ประมาณสัก สองทุ่มครึ่งมั้ง ก็เรือก็จะ ออกเดินทางไปสิงคโปร์ต่อละ พรุ่งนี้เนี่ยจะอยู่บนทะเลทั้งวันนะคะ ก็ไม่ได้แวะที่ไหน ก็น่าจะเป็นโอกาสดีที่เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวใน เรือว่าไปเดินดูตามชั้นต่างๆนะคะ ก็ วันนี้ก็ถึงแม้จะไม่ได้เที่ยวเยอะ แต่อากาศมันร้อนเหลือเกิน ทำเอาหมดเรี่ยวแรงดังนั้นก็เลยว่าจะพักผ่อนเร็วหน่อย เอาเป็นว่าพรุ่งนี้ค่อยเจอกันนะคะ ถ้าเผื่อว่ามีอะไรน่าสนใจอาจจะมีมาเติมให้อีกนิดนึง อันนี้ก็ สวัสดีกันเท่านี้ก่อน แล้วก็พรุ่งนี้เจอกันค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะในเรือ
You're from You're from Hong Kong.
ก็เป็นห้อง
Wow.
เล่นเกม ก็หมายถึงเป็นคาสิโนนี่แหละ แต่ว่าข้างในเขาไม่ให้ถ่ายนะคะ
Next person.
ข้างในเขาไม่ให้ถ่าย เราก็เลยแอบพามาดูได้แค่ข้างหน้า ก็จะเป็น
Vietnam. Wow.
ตู้เกมอะค่ะ ก็มีตู้สล็อต มี อะไรหลายๆอย่างนะคะ มีรูเล็ต มีอะไร แต่ว่าไม่มีเจ้ามือเป็นคนมายืนนั่น หรือว่าไม่มีแบบนั่งแจก ไพ่นะคะ
Wow, from Thailand. Wow, we are from one.
ตรงนี้เขามีกิจกรรมนะคะ ก็เป็น เกมที่ให้เล่นอันนี้เป็นธีมเกี่ยวกับว่า เมืองไทยค่ะ ก็เนี่ยเขาก็ เชิญคนมา เต้นมาเล่นกันอยู่ข้างล่าง